โอ้ไฮโยสวัสดีครับยู Inter Kung CH ครับวันนี้ผมก็จะมา สุ่มคุกกี้ระดับ Legendary นะครับที่เข้ามานานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ เนาะยังไม่ได้สุ่มนะเนาะผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งว่าผมเก็บไปเยอะมากนะทุกคนเพื่อมาสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะ เตือนคำเตือนคำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปที่ดองนะครับทุกคนคลิปดองนะ ไป ผมแล้วไปรับชมกันเลย โอเคแล้วก็จะมีกิจกรรม อันนี้ด้วยนะครับ ที่ผมก็อยากเขาจะมาสุ่มเนาะให้ทุกคนดูอีกคลิปหนึ่งนะทุกคน ไปสุ่มกันดีกว่าทุกคน นี่ สิ่งนี้นั่นเองนะครับทุกคน คุกกี้อะไรนะ อะไรสักอ๋อคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนะทุกคน เราจะมาสุ่มกันนะครับทุกคน ไปครับเริ่มจาก10ครั้งแรก กดไลค์ก่อนสิครับกดไลค์กดไลค์ครับขอกำลังใจหน่อย จัดไป อุ้ย epic มาเลยทุกคน ชาดาชาดา วิ่งวิ่งหนึ่งตัวทุกคนไป ซ้ำ คุกกี้ออกรัวๆเลยทุกคน ไม่มานะ น่าจะออกตอนท้ายนะทุกคน ดูจากทรงแล้วนะ โอ้โหได้เสียงคุกกี้เจ้าป่า อะไรทุกคน ได้ตัวอะไรกันครับ ได้ตัวอะไรเอ่ย คุกกี้เชลเบ็ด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 น้องกระฉลามของเรานี่เองนะครับทุกคนที่ตอนนี้ได้ติดแรง SS ในการพิมพ์นะครับทุกคน ว้าวผมก็ได้อัพขึ้นสองหนึ่งดาวเนาะ ดวงดีเหมือนกันนะครับนี่ทุกคน แม่ ดวงดีครับไปเริ่มการสุ่มต่อไปดีกว่าครับ มาครับกดเลยนะครับทุกคนไป มันจะออกตัวอะไรเนี่ยทุกคน วิ่งวิ่งจะไป หนึ่งตัวนะครับ ตึง ตั้งแสงไว้ก่อน เกียร์สวิน เมื่อกี้ผู้กล้าหาญไป มาทุกคน ในตัวอะไรกันครับ ต้องมาลุ้นกันครับ ช่างเจ็บช้ำซะเหลือเกิน ดวงซวยเลยนะทุกคน คุกกี้ไวโอลีนแต่ผมจะตั้งเป็นหน้าปกกระจกแต่ผมชอบไง หน้าปกมันเนาะ เกลือเนาะ ถึงจะได้ epic แต่ก็ยังดีนะทุกคนไปจัดไปอีก10ไปทุกคน โอ้ตาแดง เกลือทุกคน เราขออันเมื่อกี้ก็ได้นะเธอ เราขอโทษ ไม่เป็นไรทุกคนก็ เกลือ2ใน3ครั้งก็ถือว่าโชคดีนะทุกคน โอ้ ง่ายไปเลยหน่อยเพราะผมกดไม่ใช่นะครับ ไม่เกิน ก็ดีดี ไป จ่ายครับไปครับอีก10 ครั้งไป มีโอกาสได้ทุกคน สีนี้ เกลือ โดยสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับทุกคน อันนี้คือเกลือแบบสมบูรณ์แบบเลยนะทุกคน โอ้ยเอา ขอไว้รับแป๊บนึงครับมันบักกดไม่ได้ครับ ทุกคนครับขอโทษด้วยครับเมื่อกี้มันบั๊กครับ มันหายไปเลยครับผมโดนนิดไปด้วยครับ ไม่เป็นไรทุกคนก็เหมือนเราโดนเตียงโกงไปแค่10 ครั้งเองครับ ช่างมันไม่ได้คนทุกคนไปดูกันต่อ ตัว สภาพนี้แหละทุกคน เฟล เฟลมากทุกคน ไม่เคยเกิดเหตุขนาดนี้ทุกคนแล้วผมต้องได้ตาสีแดงๆอ่ะ ใจร้ายมาก กดส้มเก็บโค้ดให้เราดวงดีตั้งแต่แรกก็ไม่ได้เนาะ ให้ดวงดีร้ายเถอะ เราก็คิดว่าเราจะได้ซะอีก โอ้ยสุ่มได้ให้ทุกคน แต่อย่าเพิ่งหมดหวังไป เดี๋ยวผมจะมาสุ่มอีกครั้ง ขอเวลาแป๊บแต่ในคลิปก็อาจจะแค่แป๊บเดียวนะครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนไปสุ่มอีก10 ครั้งพอแล้วครับทุกคนอันนี้ผมหมดทั้งตัวแล้วนะทุกคนไป ทุกคนเห็นแล้วฮะ เกลือยับยับฮะ 5 5 5 ทุกคนก็ผู้คนหวังว่าผมจะไม่เกลือใช่ไหมครับ ไม่ครับ คุณหวังกับคนที่เรียกว่าชื่อว่าอีเตอร์ผิดแล้วครับ ใช่ครับเขาเป็นชายที่เกลือที่สุดในโลกเลยครับ ช่างน่าเศร้าจริงๆว่าอย่างไรก็ได้เศษ อุ้ยเศษออกรัวๆเลย ขอบคุณครับสำหรับ2เศษ ถึงมันจะไม่ได้ตัว โอ้ ผมไม่ใช่นักเก็บเศษเด้อ ฮะตัวออกเลยเหรอ เพิ่งรู้ ว่าความไม่รีบก็ โอเคครับทุกคน หมดตัวนะครับ มันก็ ไม่เหลือนะครับทั้งตัวนี่ นี่ครับรับไปอีกทีก็ได้แค่500นะทุกคน ไม่ก็หมดนะครับเกลือทั้งตัวเลยครับ ไม่มีแล้วครับทุกคน ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถึงว่ามันจะแค่1 นาทีก็เถอะครับแต่ผมก็ อันนี้กว่าอยู่ผม ต้องจบแค่นี้แหละครับทุกคน ต้องขอโทษ